การนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านสระแก้ว ตั้งอยู่ที่ หมู่ สอง ตำบลเมืองพลับพลา อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนในระดับอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ระดับอนุบาล จำนวน สิบสอง คน ระดับชั้นประถมศึกษา จำนวน สามสิบสาม คน รวมจำนวนนักเรียน สี่สิบห้า คน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสระแก้ว นางศรัณลักษณ์ เศรษฐี ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เจ็ด คน โรงเรียนของเราดำเนินการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาและมุ่งสู่ความเป็นเลิศ โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียน ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน พัฒนาการจัดกระบวนการเรียนการสอน สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ วัดและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้บูรณาการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติ สอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริง เพื่อสร้างรายได้ เช่น การทำพวงหรีด เหรียญโปรยทาน ประดิษฐ์ดอกไม้จากเศษวัสดุเหลือใช้ ทำหน่อไม้ดองที่ได้มาจากไผ่ที่ปลูกในโรงเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Active Learning เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา มีห้องปฏิบัติคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้เรียนได้สืบค้นและใช้เทคโนโลยีที่หลากหลาย รักษาสิ่งแวดล้อม และมุ่งสู่การใช้พลังงานสะอาด บุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เข้าอบรมการใช้ เอ ไอ เอามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลง จัดประชุมผู้ปกครองเพื่อจัดสรรงบประมาณสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาและปรับภูมิทัศน์สุขาดีมีความสุข เพื่อให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จุดเด่นของโรงเรียนบ้านสระแก้ว การดำเนินงานประสานความร่วมมือกับชุมชนและภาคีเครือข่าย การบริหารงบประมาณที่มีพอเพียงอย่างจำกัด ให้ลงสู่ผู้เรียน ภายใต้ความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดที่ควรพัฒนา โรงเรียนยังขาดครูผู้สอนและปัจจุบันครูยังไม่ครบชั้นเรียน โรงเรียนบ้านสระแก้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ